สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการดีๆแบบนี้ครับรายการโภชนะบำบัดครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณผู้ชมทำให้สุขภาพของคุณผู้ชมนั้นไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับไหนๆวันนี้นะครับผมมาแทนน้องนก1วันทั้งทีเนี่ยผมก็เลยนำเรื่องราวเกี่ยวกับ ความอ้วนมาฝากคุณผู้ชมหลายคนบอกความอ้วนเกิดขึ้นมาได้ยังไงในเมื่อไม่ได้ทานเรื่องของข้าวแป้งน้ำตาลเลยแต่ลืมคิดไปบ้างหรือเปล่าครับว่าเราทานขนมกรุบกรุบกริบกริบนี่ขนมกรุบกรุบกริบกริบเหล่านี้เนี่ยครับเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนแต่ว่าจะเป็นสาเหตุหลักได้ยังไงลองไปติดตามชมพร้อมๆกันก่อนเลยดีกว่าครับ นะครับเรื่องของอาหารกรุบกรุบกริบกริบนะครับเห็นไหมครับว่าเรื่องของแคลอรี่เยอะแยะมากมายทีเดียวอาจจะเป็นสาเหตุหลักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนก็ได้เพราะฉะนั้นเราทุกคนก็ต้องลดหน่อยนะครับเรื่องของขนมขบเคี้ยวนะครับแต่ว่าเรื่องของอาหารการกินนะครับเราก็จะมาติดตามกันด้วยเหมือนกันในวันนี้แต่เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นคลิปดีๆที่เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับจากอะไรนี่ทีวีสาระฮาปาจิงโกะนะครับก็ได้หยิบยกคลิปมานะครับมาให้ผู้ชมได้ติดตามกันแบบนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าวันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินโดยในวันนี้นะครับคนที่จะมาแนะนำวิธีการทานอย่างไรเพื่อสุขภาพที่ดีทานอย่างไรไม่อ้วนทานอย่างไรให้เป็นประโยชน์ ในแนวทางเรื่องของมังสวิรัติด้วยนะครับวันนี้เราจะมาขอความรู้กันนะครับจากอาจารย์จุฑากาญจน์ เชาว์น้ำทิพย์นะครับหรือว่าอาจารย์แบมนะครับเป็นนักโภชนาการบำบัดจากทางบริษัท HealthBox จำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์แบมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์แบมครับ นี่นักโภชนะบำบัดเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของรูปร่างเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวค่ะ
ผมแอบแซวนิดนึงอาจารย์
<chuckles> ไม่
อาจารย์อย่าโกรธผมนะ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเราต้องใส่ใจตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่นี้เรื่องของขนมกรุบกรุบกริบกริบนี่เป็นสาเหตุสำคัญเลยใช่ไหมครับ
สำคัญระดับต้นๆเลยค่ะของอาหารใช่
ต้น เหรอครับ
ค่ะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับอาหารขนมกรุบๆกรอบๆกันเยอะมากใช่ค่ะ
นะครับอย่างเรื่องของแคลอรี่อะไรต่างๆเนี่ยครับอยากให้อาจารย์บอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราใส่ใจเนี่ยเราควรจะมีวิธีการเลือกขนมกรุบกรุบกริบกริบเนี่ยยังไงเพื่อที่กินแล้วแบบจะได้ไม่อ้วนถ้าหากว่าคนติด
อืม
ขนมเหล่านี้ครับ
ได้ค่ะสังเกตที่หน้าห่อเลยนะคะหน้าห่อจะมีทุกขนมค่ะจะมีเขียนบอกแคลอรี่ไว้นะคะใช่ค่ะ
อ๋อจะมีบอกเลยเพราะยิ่งสมัยนี้นี่เขาแทบจะเป็นกฎหมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีบอกเลยค่ะ ใช่ค่ะเป็นกฎหมายของอย.เลยบังคับเลยค่ะว่าขนมกรุบกรอบของคุณคือทานได้เท่าไหร่
มันมีแคลอรี่เท่าไหร่
หนึ่งห่อมีเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าใครที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับก็จะรู้ว่าใน1วันเนี่ยเราควรจะต้องบริโภคปริมาณแคลอรี่เท่าไหร่
ค่ะ กี่แคลอรี่ใช่ค่ะ
บอกเป็นความรู้ได้ไหมครับว่าวันหนึ่งเราควรจะต้องทานประมาณแคลอรี่สักเท่าไหร่ครับ
ถ้าคนปกติเลยก็คือตั้งแต่ 1,800 ถึง 2,000ใช่ค่ะกิโลแคลอรี่
1,800 โอ้แต่พูดถึงก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะค่ะ
แต่ขนมกรุบกรุบกริบกริบนี่
แต่พอเรามีเวลาทานคือทานเข้าไปก็จะเกิน ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะคุยกับอาจารย์แบมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาหารมังสวิรัติอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเต้าหู้นั่นเองเต้าหู้นี่ถือได้ว่าเป็นอาหารมังสวิรัติเลยเหรอครับ
ค่ะ เป็นมังสวิรัติค่ะที่ก่อนอื่นเลยต้องแนะนำก่อนว่ามังสวิรัติจะมี3แบบนะคะ
ครับ
ก็จะมีมังสวิรัติอย่างเคร่งครัด คือจะทานเฉพาะพืช กับผักแล้วก็ผลไม้
พืชผัก
ผักผลไม้เท่านั้นนะคะ
ผลไม้ นี่คือแบบเคร่งนะ
ใช่ค่ะแบบเคร่งครัดแบบที่สองคือก็จะทานดื่มนมแต่ไม่ทานไข่
ครับ ครับ นมแต่ไม่ทานไข่
ใช่ค่ะ ไม่ทานไข่แบบที่สามคือดื่มทั้งนมทานทั้งไข่
ดื่มทั้งนมทานทั้งไข่
ใช่ค่ะ
พูดไปพูดมาผมก็เริ่มสับสนเหมือนกัน
ทานทั้งไข่ <chuckles> แต่โดยโปรตีนหลักคือก็จะเป็นเต้าหู้ ที่ใช้มา
เป็นส่วนประกอบ
ใช้ส่วนประกอบใช่ค่ะใช้เป็นส่วนประกอบหลักคือจะเป็นเต้าหู้
เต้าหู้เนี่ยวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเต้าหู้เต้าหู้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมังสวิรัติแล้วก็ช่วยในเรื่องของปริมาณแคลอรี่ได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เต้าหู้นี่เขามีความสำคัญอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เป็นเหมือนกับแทนเนื้อสัตว์ได้เลยค่ะใช่ค่ะใช้แทนเนื้อสัตว์แต่คอเลสเตอรอลจะไม่เหมือนเนื้อสัตว์จะไม่มีเพราะว่าในพืชจะไม่มีคอเลสเตอรอล ค่ะ
พืชไม่มีคอเลสเตอรอลแต่ในเนื้อสัตว์มีคอเลสเตอรอล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าเราบริโภคเนื้อสัตว์มากๆก็จะมีปัญหาตามมาเกี่ยวกับร่างกายเรื่องไขมันอุดตันคอเลสเตอรอลในร่างกายเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ค่ะ คอเลสเตอรอลสูงใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคนเราก็ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์เลยก็จบสิครับ
แต่บางชนิดค่ะจะมีวิตามินเนื้อสัตว์จะมีวิตามินสำคัญคือ B12
อ๋อแล้ว
ใช่ ที่เราจะขาดไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าหากว่าผมถามแบบง่ายๆเลยถ้าหากว่าชาวบ้านเขาอ้าวโอเคเรื่องของเนื้อสัตว์มีคอเลสเตอรอลเราไม่กินแล้วเราไปซื้อวิตามินเสริม
ค่ะ
B12
<chuckles> ส่วนใหญ่ ผู้ที่ทานมังสวิรัติจะทานวิตามินเสริม B12 แต่อยากแนะนำให้ทานเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งอย่างช่วงทานเจหรือว่าช่วงที่เราขาดจริงๆไม่ได้ค่ะเพราะว่า
อ๋อ ครับ จะทานทั้งหมดตลอดเวลาไม่ได้
ด้วยอาหารเสริมขึ้นชื่อว่าอาหารเสริมอะค่ะ
ครับ ก็ต้องเสริมนั่นแหละ
ใช่ก็ต้องเสริมจากอาหารปกติคือเราไม่ กลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดีกว่าใช่ค่ะ
ครับ ผมเห็นว่ามีอยู่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่เขาทานอาหารเสริมวิตามินอะไรต่างๆแทนอาหารอะไรกันเป็นกำๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในยุคนั้นผมแบบดีนะที่ไม่หลงอยู่ในยุคนั้นเพราะทานกันเยอะมากคุณผู้ชมทานแบบว่าอาหารเสริมลักษณะคล้ายเป็นเม็ด
<chuckles> ใช่ค่ะ
ยาวๆน้ำมันตับปลาบ้างวิตามินต่างๆบ้าง
เพราะส่วนใหญ่จะเป็นสารสกัดอะค่ะที่เป็นสารทางเคมี
อย่างที่อาจารย์บอกสิ่งเหล่านั้นคืออาหารเสริม
ใช่ค่ะไม่ใช่อาหารหลักใช่
ไม่ใช่อาหารหลัก <laughs> นะครับต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของเต้าหู้เรามาทำความเข้าใจกันอีกนิดหนึ่งว่าเต้าหู้เนี่ยถ้าหากว่าเราจะทานมันมีกี่ชนิดเราควรจะต้องเลือกทานอะไรยังไงดีครับ
ค่ะ เต้าหู้มีหลายชนิดนะคะก็จะมีเป็นเต้าหู้ก้อนที่เราเห็นก็จะมีทั้ง
ครับ
นิ่มแล้วก็ทั้งแข็ง เป็นเต้าหู้นิ่มแล้วก็เต้าหู้แข็ง
ผมกินอย่างเดียวทานอย่างเดียวไม่เคยสังเกตเลยว่ามีทั้งแข็งแล้วก็ทั้งนิ่มมีอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะมีที่เราใส่ใบตองอะค่ะในตลาดก็จะเป็นเต้าหู้นิ่ม
อ๋อใช่ครับ
ถ้าจะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีสีขาววางข้างๆจะเป็นเต้าหู้แข็ง
อ๋อ
ที่ไม่ได้ห่อคือเขาเซ็ตตัวมาของเขาอยู่แล้วแล้วก็จะมีเป็นพวกเต้าหู้ทอดที่เป็นเต้าหู้พวง
อ๋อครับ
แล้วก็เต้าหู้หลอด ค่ะแล้วก็จะมีอีกที่เป็นแพ็คในซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นก็จะมีทั้งอ่อนแล้วก็เป็นมีทั้งนิ่มแล้วก็แข็งเหมือนกัน
นั่นคือกระบวนการในการทำแตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะใช่
แล้วประโยชน์แตกต่างกันด้วยไหมครับ
แตกต่างด้วยเนื่องจากเต้าหู้เราใช้ สารประกอบเคมีอะค่ะในการแข็งตัวตกตะกอนของโปรตีน
ครับ อย่างที่เห็นนี้เป็นเต้าหู้อะไรครับจะได้ให้คุณผู้ชม
เป็นเต้าหู้แข็งค่ะ
เต้าหู้แข็งเป็นแบบนี้นะครับข้างนอกจะเหลืองๆหน่อย
ใช่ค่ะเป็นเต้าหู้แข็งเต้า เหลืองคือจากขมิ้นนะคะเต้าหู้อันนี้ขอแนะนำเลยคือเขาจะเป็นสีขาวมาก่อนแล้วก็มาแช่เกลือ
อ๋อ แช่เกลือ
ใช่ค่ะแช่เกลืออายุมันจะยาวกว่าเต้าหู้ขาวนะคะแล้วก็จะแช่กับน้ำขมิ้นอีกทีหนึ่งให้เหลือง
แล้วเขาแช่ทำไมครับเพื่ออะไรฮะ
เพื่อสีสันสวยงามแล้วก็ยืดอายุการเก็บอะค่ะ
อ๋อนี่เป็นภูมิปัญญาของเราเลยแต่ว่าเรื่องของคุณค่าทางอาหารไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ใช่ค่ะใช่ ถ้าคนคุณค่าทางอาหารจะไม่เพิ่มขึ้นแต่จะเพิ่มโรคนิดนึง
เพิ่มอะไรนะ
ในเพิ่มโรคค่ะในส่วนของโซเดียมใช่ที่
เพิ่มโรค
จากเกลือ
อ๋อเขาต้องไปแช่เกลือ
ใช่ ก็คือ จะมากกว่าเต้าหู้ชนิดอื่นๆค่ะ
นี่วันนี้ก็เอามาให้เห็นขอดูภาพขอให้ทีมงานเอาภาพขึ้นอีกสักครู่ได้ไหมครับเมื่อกี้นี้
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองอันนี้จะเป็นอีกเต้าหู้อีกชนิดหนึ่ง
อันนี้ ชนิดแข็งค่ะแต่เป็นสีขาวที่แนะนำค่ะแต่ถ้าแนะนำเลยคืออยากให้ทานชนิดนิ่ม
เต้าหู้ ชนิดนิ่มที่ขายอยู่ในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าตัวสารประกอบเคมีอันนี้จะน้อยกว่าชนิดแข็งค่ะแต่จะเป็นสารประกอบเคมีที่แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นคงได้เข้าใจนะครับว่าเต้าหู้มีกี่ประเภทและก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นเต้าหู้ชนิดแบบนิ่ม
ค่ะ ค่ะแบบอ่อน
ที่เราควรจะต้องบริโภคนะครับ
ค่ะ
อ๋อโอ้โห แบบอ่อนแบบนี้ก็ซื้อตามตลาดได้เลย
อ่อนใช่ค่ะ ตามตลาดได้เลยค่ะที่ตลาดจะมีห่อเป็นใบตอง
อย่างนี้จะมี ครับ อ๋อ
ค่ะ
แบบนี้จะเป็นถือได้ว่าเป็นเต้าหู้ที่มีประโยชน์สูงสุด
ใช่ค่ะ
ต่อร่างกายอันนี้ก็ยังเป็นเต้าหู้อ่อนอยู่
ค่ะ ค่ะเป็นเต้าหู้อ่อนอยู่
แล้วเต้าหู้แบบไหนที่เขาเอามาทอดกันอะไรเงี้ย
เต้าหู้อ่อนจะเป็นเต้าหู้แข็งค่ะ
เต้าหู้แข็ง
ใช่
แล้วอย่างที่อยู่ตรงด้านหน้าแบบนี้วันนี้ทีมงานก็เอามาให้เห็นด้วยเต้าหู้แข็งนี่คืออันนี้ทั้งสองอย่างเลยสิครับ
จะเป็นเต้าหู้แข็ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสองอย่างเลย
นี่เดี๋ยวผมเอาให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้ทั้งสองแบบนี้เป็นเต้าหู้แข็งที่ผมจับอยู่นี้น่าจะเป็นเต้าหู้แข็งที่
ค่ะ สีขาว
แช่น้ำเกลือชุบขมิ้น
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ทอดมาแล้ว ค่ะอันนี้คือผ่านกรรมวิธีการผลิตแล้วถ้ายังไม่ผ่านก็จะเป็นด้านนี้ค่ะ
ผม อ๋อ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยแบบนี้เนี่ยคือ อาจารย์เนี่ยก็เตรียมมาให้แล้วว่าจะทำอาหารให้เราทานกัน่นะครับเป็นเมนูแบบว่าที่เพื่อสุขภาพนะครับ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
มาดูเรื่องของเต้าหู้กันต่ออีกนิดนึงครับเรื่องของเต้าหู้มีกี่ชนิดคุณจะต้องทานแบบไหนคงรู้กันไปแล้วนะครับแต่มาพูดถึงเรื่องของน้ำเต้าหู้กันต่อไม่พูดก็คงไม่ได้ละ
ค่ะ ใช่เพราะว่าเป็นสารตั้งต้นของเต้าหู้
สารตั้งต้น
เป็นวิธีเป็นกรรมวิธีเริ่มต้นนะคะที่จะมาเป็นเต้าหู้
ถ้าอย่างนั้น ผมขอตั้งต้นตั้งแต่แรกเลยได้ไหมครับเต้าหู้ก็ทำจากอะไรครับ
ทำจากถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลือง
ใช่ค่ะแช่ไว้สักประมาณ1คืนหรือว่าถ้าเรารีบก็คือแช่น้ำร้อนก็ได้
อืม
ค่ะอัตราส่วนที่ใช้ก็คือจะเป็น1คือถั่วเหลือง1กิโลแล้วก็น้ำ1.5 1.5เป็นลิตรใช่ค่ะอันนี้ขึ้นอยู่ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นค่ะสามารถคือเลือกได้ลดน้ำได้เพิ่มน้ำได้
ครับ โอ้นี่บอกสูตรให้ด้วยเลย อืม ว่าเราจะต้องการความเข้มข้นมากน้อยขนาดไหน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็นำมาปั่นนะคะปั่นเสร็จแล้วคือเราก็นำมากรองแล้วก็เอาไปต้มอีกทีหนึ่งให้เดือด
โอ้ง่ายๆแค่นี้ผมก็ได้อาชีพแล้วนะเนี่ย
ค่ะบางท่านอาจจะใส่เป็นใบเตยก็ได้ค่ะหรือว่าใส่ให้เป็นสีสัน
เต้าหู้ใบเตย
ใช่ค่ะชาเขียวก็มีตามท้องตลาด
โอ้โหน้ำเต้าหู้เนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากน้อยขนาดไหนครับ
มีประโยชน์มากค่ะโดยหนึ่งคือโปรตีนโปรตีนอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะก็คือแทนเนื้อสัตว์ค่ะแล้วก็อีกอันหนึงคือสำหรับวัยทองวัยทองสำหรับผู้หญิงนะคะเนื่องจากมีไฟโตเอสโตรเจนคือสารตั้งต้นของฮอร์โมนเอสโตรเจน
อืม ครับ อืม เพราะเรารู้ว่าถั่วเหลืองเนี่ยเป็นมีสารเหล่านี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วถ้าหากว่าให้เทียบระหว่างน้ำเต้าหู้กับเต้าหู้ที่เขาทำมาหรือว่าที่อาจารย์เอามาแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรดีกว่ากันนะครับอาจารย์ครับ
น้ำเต้าหู้ดีกว่า
น้ำเต้าหู้ดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่ผ่านกรรมวิธีในการผลิต ค่ะพวกใส่สารประกอบเคมีต่าง
แล้วถ้าหากว่าเรื่องของถั่วเหลืองกับน้ำเต้าหู้หรือว่าเต้าหู้ที่เอามาทำแบบนี้
ๆค่ะ
พอมันผ่านกระบวนการอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับมันจะมีประโยชน์หรือคุณค่าแตกต่างหรือว่าลดเพิ่มอะไรต่างกันไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ต่างค่ะ ใช่
ส่วนใหญ่จะไม่ต่าง
ใช่ค่ะ
และกระบวนการที่จากถั่วเหลืองมาเรามีการแช่น้ำผ่านความร้อนพวกสารต่างๆที่เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีมันจะหายไปด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่หาย แล้วถ้าแสดงว่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิตามินนะคะในการกระบวนการที่โดนความร้อนค่ะ
อ๋อ แสดงว่าถ้าหากว่า
อาจจะลดหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทานเต้าหู้ แข็งเต้าหู้อ่อนอะไรก็ยังมีสารเหล่านั้นอยู่
ใช่ค่ะมีค่ะมี
ก็คงชัดเจนกันไปเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเต้าหู้อะไรต่างๆนะครับสามารถทำให้มีประโยชน์เกี่ยวกับการบริโภคได้นะครับผมแล้วก็ข้อเสียของการดื่มน้ำเต้าหู้เนี่ยมีไหมครับ
ค่ะ เนื่องจากที่แจ้งไปแล้วนะคะ คือมันจะเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนของเพศหญิง
ครับ
ก็คือจะมีความเสี่ยงในกลุ่มโรคผู้หญิงทั้งหมด เช่นโรคมะเร็งเต้านมใช่ค่ะ
มะเร็งเต้านม
ใช่ เรารับมากเกินไป
อ๋อ เพราะว่าเราไปเพิ่มฮอร์โมน
ใช่ค่ะเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง ใช่
แล้วถ้าหากว่าคนที่ยังไม่ได้เป็นเรื่องของโรคมะเร็งเต้านม
ค่ะ สามารถทานได้ค่ะ ทานได้ปกติ คือบางท่านจะทานเป็นแทนนม ก็คือวันละ2แก้ว สามารถดื่มได้
แล้วถ้าหากว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมอยู่
ค่ะ
ไม่ควรทานหรือว่ายังไงครับ
ขอเป็น ลดหรือว่างดดีกว่าค่ะใช่ขึ้นอยู่กับใช่ค่ะขึ้นอยู่กับ
ลดหรือว่างด
อาการที่เป็น
อ๋อนี่ไม่หรอกถาม่เผื่อไว้คุณแม่ผมเป็นมะเร็งเต้านมผ่าตัดไปแล้ว
ใช <chuckles>
2-3 ปีอย่างนี้ไม่ควรคือถ้าหากทานก็ทานน้อยหน่อย
ค่ะ ถ้า2-3ปีแล้วบางครั้งบางท่านคือเชื้อจะไม่มีแล้ว
อื
ใช่ค่ะคุณหมอก็อาจจะแนะนำส่วนใหญ่มะเร็งจะไม่งดอะไรเลย
ม
ค่ะเพราะว่าด้วยโรคคือเขาทานอะไรไม่ได้อยู่แล้วความเกิดจากความเครียดอะไรต่างๆคือเราอย่าไปปิดกั้นแต่สามารถทานได้ไหมทานได้
อ๋อ
ก็คือทานให้หลากหลายอย่าทานอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคืออย่าทานแบบประมาณว่า เช้ามาน้ำเต้าหู้เย็นน้ำเต้าหู้แล้วก็พรุ่งนี้เราก็ยังทานน้ำเต้าหู้อันนี้คือไม่แนะนำใช่ค่ะ
คือบางคนเนี่ยต้องฝากคุณผู้ชมไว้ คือติดหรือว่าติดเกี่ยวกับการดื่มน้ำเต้าหู้อะไรแบบนี้เป็นประจำจนเกินไป
ค่ะ บางท่านอาจจะทำเองหรือว่าเป็นร้านผลิตเองอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เพราะว่าเขามีความคิดหรือความเชื่อต่อมาว่าทานน้ำเต้าหู้ทุกๆวันเนี่ยร่างกายจะแข็งแรง
ใช่ค่ะใช่
แต่บางทีเราก็ต้องดูปริมาณให้พอเหมาะด้วย
ค่ะใช่
นะครับถามถึงเรื่องคุณผู้หญิงไปแล้วถ้าหากว่าทานมากอาจจะมีผลต่อคุณสุภาพสตรีได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณสุภาพบุรุษ
ค่ะ
คุณผู้ชายต่างๆทานน้ำเต้าหู้ได้ไหมครับ
ทานได้ค่ะคุณผู้ชายทานได้เลยไม่มีเลย
ไม่มีปัญหาเลย เรื่องของความอ้วนก็ช่วยได้ด้วยนะหรือเปล่า
<chuckles> ความอ้วนอันนี้คือขึ้นอยู่กับปริมาณค่ะเพราะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์คือเขาจะใส่น้ำตาลมาไม่เหมือนกัน
ถ้าผมทานน้ำเต้าหู้แบบล้วนๆผมจะผอมลงไหมฮะ
ถ้าเราซื้อ ต้องไม่ทานไม่เติมน้ำตาลนะคะ
ต้องไม่เติมน้ำตาล
ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าเติมในปริมาณน้อยแต่บางท่านก็ใช
โอ้แต่ ผมก็ติดหวานเหมือนกันนะเนี่ย่
ใช่ค่ะเนื่องจากเต้าหู้มันจะมีกลิ่นน่ะค่ะ
ครับ
ที่มันจะค่อนข้างแรงถ้าบางท่านจะไม่ชอบเลยก็คือต้องใส่น้ำตาลเยอะๆมันจะได้ดับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นะครับผมเรื่องของน้ำเต้าหู้นะก็ได้รู้กันไปแล้วนะครับมาดูถึงวิธีการในการเลือกบ้าง
ค่ะ
เลือกทานน้ำเต้าหู้เนี่ยคุณจะต้องเลือกยังไงเผื่อเวลาคุณผู้ชมแบบเดินไปตามตลาดเนี่ยเอ๊ะเจ้านี้ก็ทำน้ำเต้าหู้เจ้านี้ก็ทำน้ำเต้าหู้เหมือนกันเราจะเลือกอะไรยังไงดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็จะต้องมีกลิ่นกลิ่นจะหอมใช่ค่ะกลิ่นหอมแล้วก็
กลิ่น กลิ่นของเต้าหู้เนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กลิ่นของน้ำ
อืม
ค่ะเมื่อเราเดินไปซื้อคือกลิ่นจะหอมค่ะหอมใบเตยบ้างเป็นอะไรบ้างแล้วก็มีเป็นเหมือนกับ
อืม
น้ำอะค่ะใช่จะไม่ข้นเกินไปแล้วก็จะไม่ใสเกินไป
อืม ไม่ข้นเกินไปไม่ใสจนเกินไป
ใช่ค่ะไม่ใสจนเกินไปบางร้านบางเจ้าจะใส่แป้งจะเพิ่มความข้น พอข้นปุ๊บเราวางไว้ข้างนอก เสียค่ะบูดบางท่านอาจจะไม่ทราบใช่
อ๋อ แล้วเรื่องของรสชาตินี่เขาก็มีรสชาติของเขาใช่ไหม
ค่ะ มีรสชาติก็คืออาจจะเป็นออกเปรี้ยวๆนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ก็เป็นข้อสำคัญเลย
ถึงบอกว่าให้ดมกลิ่นก่อน
โอ้แต่ผมก็กลัวไงไป่ถึงร้านปุ๊บเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตักขอดมกลิ่นหน่อย
ใช <chuckles> ไม่ค่ะเดินเข้าไปเราก็จะได้กลิ่นแล้ว
จะรู้เลยว่านี่คือกลิ่นของเต้าหู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อื มนะครับเป็นข้อสังเกตที่ดีเลยหลายคนก็จะได้แบบว่าเวลาไปตลาดจะได้รู้วิธีการเลือกในการซื้อเรื่องของน้ำเต้าหู้กัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทานไปมากๆนะครับช่วยดูแลบำรุงร่างกายแต่ว่าเรื่องของมังสวิรัติทานมากๆเนี่ยมันก็ไม่ส่งผลดีต่อร่างกายใช่ไหมฮะ
มังสวิรัติคืออย่างที่บอกคือใน วิตามินนะคะในเนื้อสัตว์ที่เป็น
ครับ
B12 ใช่ค่ะตัวนี้ เต้าหู้หรือว่าพืชจะไม่มี
อืม
ต้องได้จากสัตว์
เราก็ไม่ควรจะทานอันนี้ก็ไม่ได้ต่อต้านเรื่องการทานมังสวิรัติ
ใช่ค่ะ ทานได้แต่คือขอให้เป็นช่วงใดช่วงหนึ่งหรือว่าเราควรมีวิตามินเสริมเพราะทานจากผักคือ
ทานได้
B12 จะไม่ได้แน่นอน
อย่างในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถ้าหากว่าคนอยากจะทานมังสวิรัติจริงๆเนี่ยควรจะทานสัปดาห์ละกี่ครั้งดีครับเกี่ยวกับเรื่องของมังสวิรัติ
วันเว้นวันก็ได้นะคะ
ดีกว่า
ใช่ค่ะวันเว้นวันอย่างมากสุดแล้วก็จะเป็นพวกอย่างตอนนี้คือจะค่อนข้างจะฮิต
อืม อืม
คือทานเฉพาะวันพระอันนี้คือได้เลย
ก็ดีนะอยู่แค่ช่วงหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะวันพระหรือว่าวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะ
อ
คือทานืได้สามารถเป็นดีท็อกได้
ม แต่ถ้าหากว่าทานทุกวันเนี่ยอาจจะขาดสารอาหารเกี่ยวกับเรื่องวิตามิน B12
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าขาดสารอาหารแบบนั้นเราก็เติมได้ด้วยวิตามินแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ ใช
อื่ มแต่เราได้ฟังแบบนี้นะครับใครที่ทานมังสวิรัติไม่ได้ว่าไม่ได้ห้าม
ค่ะ
ทานได้นะครับแต่ก็อย่าลืมเรื่องของเนื้อสัตว์
แต่อยากให้แนะนำใช่
แล้วเรื่องของการทานมังสวิรัติเราควรจะต้องเน้นผักชนิดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
มังสวิรัติคือทานได้หมดค่ะ
อืม
ใช่ค่ะทานได้หมดแล้วก็เป็นเพราะว่าเต้าหู้ตัวนี้จะมีเหล็กอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ที่ขาดคือตัวเดียวคือ B12 เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเหล็กก็มาจากผักก็ได้
อืม ครับแล้วอย่างมังสวิรัติที่เขาทานเอา
ใช่ค่ะ
พวกเกษตรโปรตีนเกษตรอะไรต่างๆเขาทำมาจากอะไรเหมือนกับเต้าหู้ไหมยังไงครับ
ค่ะ โปรตีนจะเกษตรจะทำมาจากตัวแป้งสาลีค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเอามาปั้นเป็นก้อนแล้วก็เหมือนกับละลายน้ำออกค่ะแล้วก็นำโปรตีนไปอบ
อืม แสดงว่าก็ต่างกับตัวเต้าหู้
โปรตีนแป้งสาลี ใช่ค่ะจากถั่วเหลืองอันนั้นจะเป็นในลักษณะของข้าวสาลีจะเหมาะสำหรับผู้ที่
โอ้
ไม่งดไม่งดอะไรเลย
อืม
คือทานได้ทั้งหมดใช่ค่ะเพราะว่าข้าวสาลีจะมีกลูเตน
อ๋อ
ใช่บางท่านเดี๋ยวนี้ตอนนี้ฮิตมากนะคะแพ้กลูเตน กลูเตน
กลูเตนคืออะไรครับให้ความรู้นิดนึงได้ไหม
แป้งสาลีค่ะมันจะเป็นส่วนประกอบในแป้งสาลี
มีคนแพ้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะมีคนแพ้
อ๋อ
ค่ะพวกเบเกอรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะทานไม่ได้
ถ้าแพ้นี่เขาจะมีลักษณะอาการยังไงครับ
ก็คือเป็นเหมือนกันค่ะใช่ผดผื่น
ผดผื่น เหมือนคนแพ้อาหารแพ้อาหารทะเลอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อเกิดจากอะไรฮะเรื่องของอาหารการกินนี่แหละครับ
ใช่ค่ะก็คือทานโปรตีนไปอาจจะทานเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แล้วแต่ความสมดุลของร่างกาย
โหพอฟังแล้วอะไรที่มากจนเกินไปสุดโต่งจนเกินไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีผลดีต่อร่างกายเลย
ใช่แนะนำให้ทานพอดีใช่ค่ะ
ต้องทานให้ครบ ในหนึ่งมังสวิรัติในหนึ่งมื้อเนี่ยเราควรจะต้องใส่อะไรลงไปบ้างครับ
ใส่ให้ครบ5หมู่เลยค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ5 หมู่แต่คือโปรตีนก็คือแทนด้วยเต้าหู้
อ๋อ
ค่ะผักผลไม้แล้วก็ จะเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้
เพราะว่าหลายคนเวลาทำมังสวิรัติบางคนชอบเฉพาะผักชนิดนี้ก็ทานอย่างนี้อย่างเดียวใส่น้ำสลัดเข้าไปหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะแต่คืออยากเสริมนิดนึงพวกธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ธัญพืช
ใช่
ธัญพืชกับมังสวิรัตินี่สำคัญมากน้อยขนาดไหนครับ
สำคัญมากค่ะเพราะว่า มังสวิรัตินี้จะไม่มีโปรตีน ธัญพืชก็ช่วยกากใยแล้วก็ในส่วนของโปรตีนด้วยจะคล้ายๆกับเต้าหู้เพราะว่าธัญพืชก็เป็นถั่วเหลืองใช่ค่ะ
อืม อืม ครับ แล้วการทานพวกมังสวิรัตินานๆเนี่ยมันมีผลไหมครับมีงานวิจัยไหมเพราะว่าเคยได้ยินข่าวกันว่าถ้าเกิดทานไปมากๆเนี่ยอาจจะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องการเกิดโรคขึ้นมาได้
เสี่ยงไหมอย่างที่บอกก็คือเป็น B12
อืม
ที่เป็นกำลังหลักของตัวมังสวิรัติเลยใช่ค่ะแล้วก็
โรคมะเร็งโรคหัวใจมีโอกาสไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับน้ำมันค่ะทีนี้ก็ต้องมาอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้โห
ใช่ต้องดูคือวัตถุดิบ ส่วนใหญ่คือจะให้โลกอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะทานยังไง
อืม แสดงว่าเรื่องของน้ำมันพอแยกออกมาจากเรื่องของมังสวิรัติเราเอาน้ำมันไปเป็นส่วนประกอบ
ค่ะ ใช่
พอมากจนเกินไป
เพราะว่าอาหารมังสวิรัติอย่าลืมนะคะคือไม่มีเนื้อสัตว์พอไม่มีเนื้อสัตว์ texture อะไรต่างๆก็คือจะ ไม่ค่อยอร่อย
ก็ต้องใส่เรื่องของตัวส่วนผสมเครื่องปรุงลงไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เนื่องจากไขมันจะทำให้เราเหมือนกับ
น้ำมันก็เข้าไปเป็นส่วน
มีรสชาติอร่อยมีความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้อาหารอร่อยขึ้น
โอ้โหเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือข้อสำคัญข้อระวังนะครับเกี่ยวกับการทานมังสวิรัติถ้าหากว่าทานมากจนเกินไปอะไรมากจนเกินไปอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับต้องทานให้พอดีเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับอีกสักครู่นะครับอาจารย์แบมมาทั้งทีก็เลยจะมีการสาธิตเรื่องของเมนูในการทาน
ค่ะ
เมนูที่เราจะทำในวันนี้เกริ่นสักนิดนึงได้ไหมครับเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไรจะได้ให้คุณผู้ชมแบบได้ติดตามกันในช่วงหน้า
อย่างที่เราพูดไปแล้วคือเต้าหู้อันนี้จะเป็นสลัดค่ะเต้าหู้สมุนไพร
เต้าหู้ สลัดเต้าหู้สมุนไพร
สมุนไพรใช่ค่ะ
ทานแล้วมีประโยชน์ครบถ้วนสารอาหารแน่นอน
ใช่ค่ะ
นี่แต่จะมีอะไรกันบ้างวิธีการทำทำยังไงเพื่อสุขภาพช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันครับ